สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกันยามเย็นนะคะ ก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งนะคะ คลิปนี้ก็จะมีกระถาง4นิ้วนะคะ รวบรวมมาให้เลยนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ มีเริ่มต้นตั้งแต่ราคา 35 ขึ้นไปเลยนะคะ ก็เลือกชมได้ค่ะ สนใจพันธุ์ไหนต้นไหนนะคะ จดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้นะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ หนูลืมแจ้ง รับกี่ต้นก็ได้นะคะ ไม่มีขั้นต่ำค่ะ อันนี้เป็นเพชรสีนินนะคะ ไซส์กระถาง 4 นิ้วนะคะ อันนี้เป็นให้ไปให้อยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ มีอยู่ประมาณ 4 กระถางนะคะ เนี่ยค่ะ เพชรสีนินนะคะ อันนี้จะเป็นพระยามุจรินนะคะพญามุจริน โตไปจะกัดชมพูนะคะ อันนี้หนูขออยู่ที่กระถางละ 120 นะคะ เป็นไม้กาบนะคะ กัดสีค่ะพญามุจรินค่ะ อันนี้ที่เห็นกัดเป็นกาบชมพูชมพูนี่คือพญามุจรินนะคะพญามุจริน อันนี้ก็ใช่ค่ะ นี่นะคะ จากที่เขาเขียวนะคะ เขาก็จะกลายเป็นสีชมพูแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเส้นใบลายๆด้วยนะคะ ตอนเด็กก็จะเป็นกาบออกเขียวนะคะ อันนี้คือพญามุจรินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไก่แก้วสวรรค์นะคะ ไก่แก้วสวรรค์ กัดหน้าเริ่มมาแล้วค่ะ ให้ไป 120 บาทนะคะ ไก่แก้วสวรรค์ อันนี้สุวรรณภูมินะคะ หน้าเงาเลยนะคะ นี่ไซส์นี้มีต้นเดียวนะคะ หนูขออยู่ที่ราคา 70 บาทนะคะ สุวรรณภูมินี่ค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ อันนี้โรสนะคะ โรส อันนี้จะเป็นแบบไม่ด่างนะคะ ขออยู่ที่ราคาไป 90 บาทนะคะสำหรับโรสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปีกหงส์นะคะ ปีกหงส์ ให้ไปกระถางละ 100 นะคะสำหรับปีกหงส์ค่ะ เริ่มกัดแล้วนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ไก่ชมพูนี่ค่ะ ใบจะผิวนะคะ เดี๋ยวหนูไปให้ดูทรงใบนะคะ หนูมีตอนโตให้ชมนะคะ อันนี้อยู่ที่ 70 ค่ะ ม่วงมหาการนะคะ กระถางละ 90 บาทนะคะ ม่วงมหาการค่ะ สีแจ่มนะคะ นี่ท่านใดชอบไม้ที่แบบสีสวยมาแต่เด็กนะคะ ก็จะมีอันนี้ค่ะ อันนี้คือจันฉายนะคะ อยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ เขาจะกัดสีนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เราไม่ต้องรอกัดสีค่ะ ถ้าเป็นพันธุ์นี้ นี่ค่ะ อันนี้ขุนศรีโคชคงนะคะ ขุนศรีโคชคงก็โตกัดแดงนะคะ ลายใบสวย ตอนเด็กๆก็จะเป็นไม้เขียวค่ะ ไม้อันนี้จะเป็นตับเดียวกับ ฮกหลงนะคะตับเดียวกันเลยก็ท่านใดสนใจขอต้นละ35นะคะขุนศรีคชคงค่ะไก่สมพงนะคะอันนี้ก็เริ่มกัดจุดกัดเม็ดแล้วนะคะใบใหญ่ค่ะเวลาโตอันนี้ขอ100บาทนะคะไก่สมพงอันนี้พญาพันวังค่ะต้นละ40นะคะเริ่มกัดมาแล้วค่ะสบายนางฟ้านะคะกระถางละ100บาทนะคะสบายนางฟ้าออกกัดชมพู่นะคะ พราวนะคะพราวกำลังสวยเลยนะคะนี่อันนี้ขออยู่ที่70บาทนะคะพราวชื่อดีด้วยนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมี ไม้คู่เหมือนเขานะคะชื่อพร่างนะคะพร่างผาวนะคะตะวันชิงภพนะคะอันนี้จะเป็นไม้ที่หูชิดกันเลยนะคะขออยู่ที่70บาทนะคะตะวันชิงภพบวรรัตนโกสินทร์นะคะไม้ยาวเลยนะคะใบยาวแล้วก็พื้นขาวเม็ดแดงนะคะนี่อันนี้ให้ไป150บาทนะคะบวรรัตนโกสินทร์เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะหนูพาไปชมต้นแม่สวยๆเลยนะคะพญาขอมนะคะบางท่านก็เรียกขอมดำค่ะอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ80นะคะพญาขอมกวนอิมนะคะไม้โทนขาวอันนี้อยู่ที่40บาทนะคะกวนอิมค่ะ เทราปตีนะคะต้นละ90บาทนะคะเทราปตีนี่ค่ะสวยมากนะคะ รามสูรนะคะก็จะเริ่มกัดลายมาบ้างแล้วนะคะเป็นสีเขียวนะคะตอนเด็ก นี่ก็ไซส์นี้จะอยู่ที่80บาทนะคะอันนี้มีสำรองนะคะเผื่อท่านใดสนใจเอาไปทำฟอร์มกอก็สวยค่ะไม้ตัวนี้ตกพุ่มดีนะคะรามสูร80บาทค่ะอันนี้เพชรไพรินนะคะเพชรไพรินต้นละ50นะคะเป็นไม้โทนหวานๆเลยชมพูนะคะอันนี้เป็นไม้เหลืองนะคะเหลืองวันชนะนะคะเหลืองวันชนะข้างในชมพูเม็ดแดงก็จะกระจายทั่วเลยนะคะให้ไปกระถางละ100บาทนะคะไม้เหลืองค่ะเป็นฮอตฮิตมากๆนะคะไม้เหลืองช่วงนี้อันนี้กำลังสวยเลยนะคะเขื่อนสิริกิติ์ค่ะเขื่อนสิริกิติ์ก็ให้ไปต้นละ50นะคะ ข้างในชมพูค่ะอันนี้องค์หญิงทอฝันนะคะนี่ยิ่งโตจะยิ่งป้ายชัดขึ้นนะคะอันนี้ขอต้นละ100ค่ะเมืองนครชุมนะคะเมืองนครชุมนี่ไม้ตามหาไม้ป้ายด้วยนะคะขออยู่ที่100บาทนะคะเมืองนครชุมเนี่ยค่ะสีสวยนะคะ บ่อเงินนะคะบ่อเงินต้นละ50บาทค่ะเป็นไม้โทนออกขาวนะคะดาบซามูไรนะคะอันนี้ต้นละ80บาทนะคะเวลากัดเขาจะกัดออกโทนเขียวๆแดงๆนะคะสวยมากแล้วก็ใบยาวได้มากกว่านี้นะคะอันนี้ขุนขจรเดชนะคะต้นละ60ค่ะอันนี้เท้ารำไพนะคะไม้ป้ายค่ะป้ายสีแจ่มมากนะคะให้ไปต้นละ70นะคะสำหรับเท้ารำไพนะคะเป็นตระกูลเท้าค่ะตับเดียวกับเท้าหิรัญพนาศูนย์เท้ามหาพลเท้าจันทชนนะคะอันนี้เท้ารำไผ่การจะออกสีแบบนี้ด้วยนะคะแดงระเรื่อค่ะ นี่ค่ะอันนี้เรียกทรัพย์นะคะต้นละ80นะคะสำหรับเรียกทรัพย์ค่ะใบกลมนะคะกันหาชาลีนะคะกระถางละ70 บาทนะคะกันหาชาลีนะคะเป็นไม้เก่านะคะนี่ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็หนึ่งในไม้ตามหาเหมือนกันนะคะโทนสีเขาแปลกตาดีแล้วก็กัดเร็วนะคะอันนี้คือเขาสมิงนะคะนี่ค่ะสวยมากเขาสมิงจะอยู่ที่70 บาทนะคะเขาสมิง กัดหน้าเร็วนะคะนี่ใบตอนเด็กเป็นแบบนี้ไม่กี่ใบเขาก็กัดแล้วนะคะนี่อันนี้คือไซส์ที่ส่งค่ะ70 บาทนะคะเขาสมิงค่ะ อันนี้ด่างน้อยลงมาหน่อยนะคะก็จะเม็ดแดงขึ้นเหมือนกันนะคะท่านใดสนใจด่างประมาณนี้นะคะด่างประมาณนี้ก็จะโตเร็วหน่อยนะคะขออยู่ที่ราคาต้นละ50นะคะเนี่ยค่ะสวยมากนะคะม่านนางพิมพ์ นี่อันนี้คือไซส์ที่ส่งที่กัดแล้วนะคะก็กัดชมพูมาเกือบเต็มแล้วนะคะ ยังอีกนิดเดียวก็คือน่าจะเต็มใบได้เลยนะคะเนี่ยใกล้เต็มแล้วนะคะ ไก่ฝรั่งนะคะไก่ฝรั่งอันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะไก่ฝรั่งน่าจะออกส้มๆนะคะ นี่นะคะท่านใดสนใจสะสมตระกูลตับไก่นะคะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะตอนนี้ก็มีออกหลายตัวอยู่นะคะอันนี้ชายชนแบบไม่ป้ายเลยนะคะนี่ มีพี่ๆถามกันมานะคะแบบไม่ป้ายเลยก็จะไม่มีแดงมาเลยนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคา40 บาทนะคะชายชนไม่ป้ายค่ะแบบป้ายก็มีนะคะวันนี้ก็มีให้ชม2แบบเลยนะคะอันนี้ก็สวยค่ะเป็นสีชมพูนะคะพรมคีรีนะคะพรมคีรีอันนี้ให้ไปต้นละ50นะคะพรมคีรีค่ะ ปิ่นลัดนะคะปิ่นลัดอันนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละ80นะคะสำหรับปิ่นลัดค่ะ นี่นะคะเป็นไม้ขาวค่ะตอนเด็กๆจะมีความคล้ายหนุมานหาวนะคะแต่คนละทรงใบกันพอโตนะคะก็จะกัดในชมพูศิลาหุ้มทองนะคะอันนี้ให้ไป50 บาทนะคะศิลาหุ้มทองค่ะ อันนี้ก็มนชาละวันนะคะมนชาละวันกับชาละวันคนละชนิดกันนะคะอันนี้จะเป็นมนชาละวัน นี่อันนี้ให้ไป150นะคะมนชาละวันอันนี้จะหายากกว่าชาละวันนะคะ ไก่ฮาวายนะคะไก่ฮาวายอันนี้ก็ให้ไปต้นละ50นะคะสำหรับไก่ฮาวายค่ะก็หน้าเริ่มกัดแล้วนะคะ พญานาคราชนะคะอันนี้กาบชูช่อสวยมากนะคะพญานาคราชเวลาโตไปบางทีเขาจะมีหงอนตรงหน้าใบนิดนึงด้วยนะคะเวลาแก่ตัวเต็มที่ท่านใดสนใจนะคะไซส์นี้ขออยู่ที่50 บาทเท่านั้นนะคะเป็นไม้กาบรุ่นแรกๆเลยนะคะสำหรับพญานาคราชค่ะอันนี้ก็จะเป็นพวงซับนะคะพวงซับ สีออกแสดๆส้มๆอันนี้สีนี้สวยนะคะ นี่เวลาโตก็ใบใหญ่ค่ะก็ให้ไปอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะมีชื่อว่าพวงซับค่ะ ไก่อมรินนะคะอมรินจะกัดชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะ ไก่อมรินอยู่ที่80นะคะนี่ค่ะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ ชายชนนะคะอันนี้ก็ป้ายแดงแล้วนะคะ อยู่ที่60นะคะ ชายชนค่ะ ไม้อมตะนะคะ อันนี้จะเป็นสาวเมืองสิงห์นะคะ สาวเมืองสิงห์อันนี้โตสวยมากนะคะ กัดชมพูแบบทั้งใบเลย เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะว่าโตเป็นยังไงนะคะ ตอนเด็กเขาจะเป็นแบบว่าเขียวๆหน่อยเหมือนลูกเป็ดขี้เหร่นะคะ โตมาสวย อันนี้ขออยู่ที่50 บาทค่ะ สาวเมืองสิงห์วันนี้ล้อมเพชรต้นนี้ก็สวยนะคะ นี่เปิดใบใหม่มาด่างเลย ท่านใดสนใจต้นนี้ขออยู่ที่90 บาทนะคะอำนาจนะคะอำนาจ อันนี้เป็นทรงใบแปลกนะคะ บางท่านก็จะเรียกหูยก บางท่านก็เรียกหลังเต่านะคะ ให้ไปต้นละ100ค่ะอำนาจ อันนี้จะเป็นหนุมานประสานกายนะคะสำหรับประสานกายเนี่ยต้นเขาจะไม่โตนะคะ นี่ไม้ป้ายค่ะ ก็เมื่อก่อนนี่ราคาแรงมากนะคะสำหรับไม้ ประสานกายนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้หนูมีมาแบ่ง2กระถางนะคะ กระถางละ100 บาท อันนี้ต้นที่1ค่ะ นี่อันนี้ต้นที่2นะคะ ป้ายมาแล้วทั้งคู่ค่ะนี่ค่ะอันนี้กำลังสวยเลยม่านนางพิมพ์นะคะเดี๋ยวหนูหยิบให้ชมม่านนางพิมพ์ไซส์นี้นะคะ ไซส์ที่เห็นคือกัดสีแล้วค่ะ ต้นละ60นะคะเนี่ยค่ะ ต้นละ60 บาทเท่านั้นนะคะม่านนางพิมพ์ต้นโตนะคะ แล้วก็กัดสีแล้วค่ะ กัดเร็วมากเลยนะคะ เกือบเต็มแล้วเนี่ยค่ะ ไก่แก้วมาลัยทองนะคะ กระถางละ100 บาทนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นจูกัดเหลียงนะคะ มีออกอยู่ประมาณ 2-3 ต้นนะคะเผื่อท่านใดสนใจ จูกัดเหลียงก็จะเป็นไม้โทนแดงนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย อันนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละเอาไป50 บาทนะคะ จูกัดเหลียงนี่ค่ะ อันนี้ภูพิงนะคะ จะอยู่ที่กระถางละ50นะคะสำหรับภูพิงค่ะ ฉัตรทินกรนะคะ ไม้ใบกลมค่ะ ฟอร์มคอมแพคนะคะ แป้นๆด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเปิดด่างตอนโตนะคะ อันนี้ให้ไปกระถางละ100 บาทค่ะ ฉัตรทินกรนะคะ ไม้ฟอร์มสวยค่ะ นี่นะคะ ราชาจักรนะคะต้นนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ กัดแดงด้วยป้ายด้วยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่140 บาทนะคะ ราชาจักรเราจะไม่ค่อยเห็นในตลาดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม้ตัวนี้ส่วนใหญ่จะส่งนอกนะคะ นี่เผื่อท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็สวยนะคะ ตัวนี้จะกัดแดงด้วยป้ายด้วยนะคะ นี่เขาจะไม่ได้ป้ายขาวอย่างเดียวคือบนพื้นขาวก็จะกัดป้ายอีกนะคะ กัดสีแดงค่ะ ปีกกินรีนะคะ ต้นละ60นะคะ นี่กัดสีเรียบร้อยนะคะ อันนี้เจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวก็เริ่มมีโตบ้างแล้วนะคะ นี่ อันนี้ไซส์4นิ้วนะคะ ท่านใดสนใจเจ้าสาวจะเป็นไม้ป้ายนะคะ นี่ขออยู่ที่ราคานี้100 บาทค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะคะ ฟอร์มกอเลยนะคะ หน้าใบเขาจะกัดออกสีส้มๆแดงๆแบบนี้นะคะ นี่มีแบ่งกอเดียวค่ะ ท่านใดสนใจหนูขออยู่ที่ราคาเอาไป 90 บาทนะคะ 90 บาท ม้าแก้วนะคะ ม้าแก้ว หน้านี้ก็สวยค่ะ หน้านี้จะออกขาวๆเส้นใบชมพูนะคะ ให้ไปอยู่ที่ 80 บาท อันนี้มีต้นเดียวนะคะ ม้าแก้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นาลีบูรพานะคะ ไซส์นี้ให้ไป 50 นะคะสำหรับนาลีบูรพาไม้ป้ายชมพูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีแจ่มมากนะคะ ชมพูแจ่มๆเลย พรสวรรค์นะคะ พรสวรรค์ อันนี้ให้ไปกระถางละ 100 บาทนะคะสำหรับพรสวรรค์ค่ะ อันนี้ชมพูทวีปนะคะ ท่านใดสนใจอันนี้ไม้ป้ายชมพูนะคะ แต่เท่าที่เห็นแบบนี้นะคะ เขายังฟอร์มได้อีกนะคะ คือยังกัดสีไม่เต็มค่ะ กัดได้อีกค่ะ เขาจะกัดตรงพื้นเขียวๆนะคะ กัดออกชมพูอีกนะคะ ท่านใดสนใจชมพูทวีปไซส์นี้ขออยู่ที่ 80 นะคะ 80 บาทค่ะ ค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะที่สะโพกออกบีบๆนะคะ เป็นลูกไม้กาบชมพูนะคะ อันนี้เป็นไม้ของที่สวนเองนะคะ จะอยู่ที่ 120 บาทนะคะ อันนี้โตสวยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพิเภกคลองเมืองนะคะ นี่สำหรับพิเภกคลองเมืองให้ไปกระถางละ 100 บาทนะคะ เป็นไม้หายากค่ะ พิเภกคลองเมือง นี่นะคะ อันนี้ลักกี้นะคะลักกี้กระดูกขาวเส้นใบแดงทรงใบออกเรียวยาวนะคะ เป็นไม้ไทยนะคะ แต่ชื่อเขาจะออกภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ ท่านใดสนใจอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ 100 บาทนะคะลักกี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะ เทพเทวฤทธิ์เนี่ยค่ะ เขาจะป้ายมาแต่เด็กเลยนะคะ ให้ไปกระถางละ 100 บาทนะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ อันนี้มีอีกด้วยนะคะ ประมาณ 2-3 กระถางนะคะเผื่อท่านใดสนใจไม้ป้ายนะคะค่ะป้ายมาแล้วทุกกระถางเลยนี่ค่ะ อันนี้สายพระเนตรไซส์4นิ้วนะคะ เริ่มกัดสีมานิดหน่อยนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ 120 บาทนะคะ 120 หรือถ้าท่านใดอยากได้ต้นใหญ่กว่านี้นะคะ จะมีไซส์ที่กัดแล้วแดงแล้วนะคะ จะอยู่ที่ 270 บาทนะคะอันนี้จะเป็นไซส์6นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผาซ่อนแก้วค่ะ นี่นะคะ ผาซ่อนแก้วใบดกๆ อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ 60 ค่ะ ผาซ่อนแก้วเนี่ยค่ะ ทองประกายแสดนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ที่กัดสีเร็วนะคะ สีสวยออกเสร็จแสดส้มๆตามชื่อเขาเลยนะคะ ก็ท่านใดสนใจหนูแบ่งให้ต้นละ 50 บาทนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูก้านนะคะ ก้านไม้ตัวนี้จะออกสีแบบแปลกๆสีส้มๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูก้านนะคะ นี่สีสวยนะคะ ใบก็สวย ใครสนใจนะคะ มีแบ่งต้นละ50 บาท ชื่อว่าทองประกายแสดอันนี้เป็นไม้เก่านะคะ อันนี้อัมพรนะคะอัมพรน่าจะ มีอีกต้นเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ขออยู่ที่50นะคะอัมพรค่ะ เม็ดเขาจะดันไปอยู่โดยรอบนะคะ อัน นี้ก็หัวใจมังกรนะคะ หัวใจมังกรกัดสีแล้วค่ะ นี่นะคะ ให้ไปต้นละ60 บาทนะคะ หัวใจมังกรค่ะ จังหวัดอ่างทองนะคะ อ่างทองให้ไปต้นละ50นะคะ อ่างทองก็จะเป็นไม้ใบกลมตับจังหวัดนะคะพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูต้นละ50 บาทนะคะสำหรับพลอยชมพูก็จะเป็นไม้โทนเข้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดาวเหนือนะคะ ดาวเหนือ นี่เม็ดสองสีนะคะ ขออยู่ที่ต้นละ80ค่ะ ดาวเหนือ อันนี้จะเป็นอสูรนิ้วเพชรนะคะ อสูรนิ้วเพชรเขาเริ่มออกแล้วนะคะ อยู่ที่กระถางละ100 บาทค่ะ อสูรนิ้วเพชร นี่ค่ะ อันนี้นะคะที่หนูให้เป็นรหัสเบอร์1นะคะ จะออกชมพูอมม่วงหน่อยนะคะ ให้ไปต้นละ70 บาทค่ะนี่นะคะ สีจริงนะคะ สวยมาก เบอร์1นะคะ ขอเป็นรหัสนะคะ อันนี้นะคะ รัตนบุรีหรือพญาไกรสรสิงหราชนะคะ ให้ไปต้นละ50 บาทค่ะชบาแก้วนะคะชบาแก้วนี่อันนี้เป็นไซส์4นิ้วนะคะ หนูให้ไปต้นละ100นะคะสำหรับชบาแก้วค่ะ อันนี้จะเป็นองค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะ นี่ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ องค์หญิงเตือนตาเตือนใจค่ะประชานะคะประชาต้นละ100 บาทนะคะประชาเป็นไม้สีชมพูค่ะ ไม้เก่านะคะ เส้นใบออกขาวๆอันนี้จะเป็นน้าเมืองนนท์นะคะน้าเมืองนนท์ก็อันนี้ให้ไปอยู่ที่110 บาทนะคะณเมืองนนท์แบบด่างค่ะ อันนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ สีเขาจะไปได้อีกนะคะอันนี้รัตนรุ่งเรืองนะคะ แบบด่างนะคะ ให้ไปอันนี้ขอ150นะคะ150 บาท ต้นค่อนข้างโตเลยนะคะ รัตนรุ่งเรืองค่ะ อันนี้มหาราชนะคะ มหาราชไม้ป้ายบอนเก่านะคะ ให้ไปต้นละ90 บาทค่ะ มหาราช ดาราสวรรค์นะคะ ดาราสวรรค์ นี่อันนี้ให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะ เป็นไซส์4นิ้วนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้หน่อเหมือนกันนะคะ กาคาบพริกค่ะ นี่อันนี้หนูขออยู่ที่ราคา300 บาทนะคะ กาคาบพริก ตาละแม่จันทานะคะอันนี้ให้ไปต้นละ40 บาทนะคะตาละแม่จันทาไม้ออกโทนชมพูค่ะ วันเสาร์นะคะ ต้นละ100 บาทนะคะสำหรับวันเสาร์ไม้ใบกลมนะคะ เจอฮกหลงกัดสีมา1ต้นนะคะ ท่านใดสนใจอันนี้ขอราคา70 บาทนะคะ มีแบ่ง1ต้นเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ เขาหลงอยู่ในดงบ้านนางพิมพ์นะคะ สีคล้ายๆกันก็เลยมองไม่เจอเลยนะคะ